สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะหลังจากที่วันที่ 15 กันยายน 2564 ที่ผ่านมามีการประชุมนะคะกยน.ก็คือประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติครั้งที่ 1/2564 ซึ่งมีการประชุมผ่านการออนไลน์นะคะซึ่งมีนายกประยุทธ์นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาเป็นประธานนะคะซึ่งก็มีการประชุมถึงการประกันรายได้นะคะโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราครั้งที่ 3 หรือว่าปีที่ 3 นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็มีการมอบนโยบายนะคะหรือว่าโครงการร่วมต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะนอกจากโครงการประกันรายได้นะคะซึ่งกรรมการกนย.ก็ระบุที่ในที่ประชุมนะคะว่าได้ให้ความเห็นชอบในหลักการขอรับเงินอุดหนุนด้วยนะคะและก็ส่งเสริมสนับสนุนการปลูกแทนเพิ่มเติมโครงการควบคุมปริมาณการผลิตก็คือเห็นชอบในหลักการการขยายระยะเวลาการดำเนินการจากปี 2558 ถึง 2564 เป็นปี 2558 ถึงปี 2566 นั่นเองค่ะโดยจะดำเนินการลดพื้นที่ปลูกยางพาราจำนวน 450,000 ไร่นะคะแบ่งเป็นลดพื้นที่ปลูกยางพาราปี 2565 จำนวน 225,000 ไร่และปี 2566 นะคะจำนวน 225,000 ไร่วงเงินงบประมาณ 7,200 ล้านบาทนะคะโดยให้กยท.ขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ถึง 2573 ค่ะทั้งนี้นะคะการเบิกจ่ายเป็นไปตามภาระที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่เกินกรอบงบประมาณนะคะที่กำหนดไว้เห็นชอบในหลักการขอรับจัดสรรงบประมาณที่ได้ดำเนินการเพิ่มนะคะไปแล้วซึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายการลดพื้นที่ปลูกยางพาราของรัฐนั่นเองค่ะในการส่งเสริมลดพื้นที่ปลูกยางปี 2558 ถึง 2563 จำนวน 900,000 กว่าไร่จำนวนเงินกว่า 14 ล้านกว่าบาทนะคะทั้งนี้มอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการยางแห่งประเทศไทยดำเนินการจัดทำรายละเอียดโครงการเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปนั่นเองค่ะ